สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้วมื้อนี้ข่อยสวัสดีหลายรอบแล้ว ก็ สวัสดีและสวัสดี อันถุงอันนี้ ถุงผ้า ถุงผ้าพี่ติ๊กเอามาให้ ของรุ่นนี้ ลูกชายเราก็รุ่นเดียวกันกับลูกสาวเนาะแต่ว่าอันนี้ เสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ชาย เรา เก็บบ้านเก็บอีหยังอะนะทำความสะอาดบ้านเราเราก็ถามอยู่ว่า นกอัน ตัวเอาผ้าบ่อันมีแต่ผ้าดีๆเด้ว่าซั่น คิดว่าสั้นตัวสิใส่ได้อยู่ดอก มื้อนั้นเพิ่นเอามาให้ข้อยก็ยังมัดถุงไว้ยังบ่ได้ นี่ดอก อันจับจับจับออกมาแล้วก็มัดถุงยกไว้ กะว่าลูกมาแล้วสิให้ลูกลองใส่นะถ้าอันใดใส่มันใหญ่โพดเฮาก็บ่ท่าเพราะหยังก็สิพับไว้อันที่ใส่ถ้าถ้าลูกมาเด้นี่ แต่ข้อยน่ะเหลืออีกประมาณสองอาทิตย์จึงสิเห็นกันกับลูกหรือ อาจจะยาวกว่านั้นเบิ่งก่อนว่าผลผลตรวจวันที่สิบห้าหลังจาก ครบสิบสี่มื้อแล้วมันเป็นจั่งใด เสื้อผ้ามีตัวดีขอบคุณหลายๆเด้อพี่ติ๊กเด้อ เสื้อผ้ามีแต่ตัวดี ถ้าลูกข่อยสิเป็นประเภทแบบว่าถ้าบ่ถูกใจ ผู้น้อยน่ะลูกชายนั่น ถ้าบ่ถูกใจแกแกสิบ่ใส่เด้แต่ว่าถ้าอันใดเขาสิเอาถ้าเขามาหาแม่เด้ก็สิ ให้เขาเลือกถ้าอันใดเขาบ่เอา ก็สิเอาไปใส่ตู้เหลืองตู้เหลืองหมายถึง ตู้ที่มีตามจุดต่างๆจุดที่มันเป็นตู้ เหล็กเนาะที่ว่ามีฝาน่ะจะมีพวกเสื้อผ้า อีกข้างๆก็จะเป็นพวกกล่องกระดาษข้างๆก็จะเป็น อ่า อ่ากล่องกระดาษแล้วก็กระดาษแยกเด้แยกอืมมีมีหลายอย่างที่เขาแบบว่า สามารถเอาไปรีไซเคิลได้แต่พวกเสื้อผ้านี่ ตู้เหลืองบ่ค่อยเอิ้นแต่ตู้เหลืองเนาะอุฟฟะ เอิ้นแต่อุฟฟะหั้นจักเขาเอิ้นจั่งใดดอกอีกภาษาหนึ่ง เสื้อผ้านี่ที่มันลงตู้เหลืองทุกจุดทุกจุดนี่เขาสิขนขนไปทางเรือที่ข้อยรู้เด้ที่ที่ข้อยเคยถามคนฟินเขาว่า อ่าถ้าถ้าได้เยอะๆแล้วเขาก็จะเอารวบรวมลงเรือไปบ่ได้ขึ้นเครื่องเด้ล่องเรือไปไปตามเอาไปนำเรือนะ เอาไปให้ประเทศที่มื้อนี้บ่มีสาระแน่เพราะว่าบ่แม่นว่าสิ นั่นเด้เป็นเป็นเป็นป่วงแล้วตอนนี้อยู่บ้านเนาะฟุ้งซ่านเด้กว่าสิค่ำกว่าสิมืดแหม เสื้อผ้าพวกนี้ไปตู้ตู้เหลืองแล้วตู้เหลืองพอถึงครบรอบเขาเขาก็สิเก็บตามจุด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 แล้วเขาก็สิเอาไปลงเรือลงเรือไปให้ประเทศที่ ประเทศที่เขายากจนประเทศที่ อ่าเขามีสงครามมีการรบจังซี่นะ จะเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ใหญ่รองเท้าเป็นเป็นของใส่ส่วนตัวจังซี่นะพวกพวกเสื้อผ้าพวกกางเกงพวกเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นรองเท้าคือของยังดีๆอยู่ที่เขาที่คนฟินหรือคนที่อยู่ในประเทศนี้เขาใส่ตู้เหลืองไปแต่นี่ก็ดีๆอยู่นี่ถ้าลูกมาลูกให้ลูกเลือกเอา อืม ให้ลูกเลือกเอาอันนี้มันเป็นตามชุดมาเลยของรุ่นนี้ ผ้าผ้าใส่ข้างในมันอุ่นพวกนี้ ของรุ่นนี้ เจติ้งน่ะข่อยบอกอยู่เพิ่นเฮ็ดขนม ข่อยเลยบอกว่า เจ้าก็มาฝากข่อยแหน่คือส่งย่านข่อยคักแท้ ข่อยบ่ได้อันเป็นพี่ปอบเด้เจ้าคือสิย้านข่อยแท้ เอามาให้ข่อยกินนำแหน่ข่อยแฮ่งไปไสมาไสข่อยขี่รถไปหาเจ้าก็บ่ได้เขาบ่ให้ไปไสเนาะ คิดว่าน่าใส่ได้อยู่ดอกสั้นตูก็น่าใส่ได้แต่ว่าสั้นตูมาสั้นตูเลือกเอาเอง ถ้าเขาบ่ชอบก็จะบ่ก็จะบ่บังคับเขาลูกข่อยมันเป็นจังซี่ ถ้าเขาไม่ชอบเขาจะไม่ใส่แบบดูดีแค่ไหนเขาก็ไม่ใส่ ถ้ามันเหลือข่อยก็สิเอาไปลงตู้เหลือง เขาจะเอาไปบริจาคกับคนที่เขาแยกว่าแต่ว่าตู้ตู้เหลืองก็มีแล้วก็เป็นเอ่อร้านไอ้ร้านมือสองก็มีหม้องนั้นคือเราสามารถเก็บของที่ว่าของใช้เป็นถ้วยเป็นจานเป็นหยังแล้วเขาก็มันมีหลายสมาคมเนาะเขาก็จะเอาขายตัวนี้แล้วเอาเงินไปเฮ็ดอิหยังของเขานั่นแหละ แต่ไว้ใจได้ประเทศนี้ ไว้ใจได้ เขาก็เฮ็ดเพื่อสังคมนั่นแหละเสื้อผ้ามีตัวดีๆ ป๊าดซัวข่อยสิแจ้งข่อยสิบ่ได้นั่งจ่มอยู่หลายคลิปอยู่ติ เป็นแฮงอยู่เด้ข่อย กว่าสิค่ำสิมืดแหม เออ ว่าสิค่ำสิมืด เบิ่งดูเสื้อผ้า อันไหนใหญ่อันไหนน้อยแต่ว่าอยู่ที่ความชอบของลูกค่อยนะ ลูกสาวข่อยกับลูกชายคือกัน ลูกสาวกับลูกชายข่อยน่ะคือกัน ผู้น้อยเด้ ผู้กลางกับผู้น้อย แต่ว่าบิ๊กนี่ เขาก็สิเป็นคนสไตล์ซื้อเองหาเองแล้วก็ ต้องแบบ ต้องดูดี ต้องแบบ เอ้ยคือเห็นอันคือเห็นส่งบิ๊กเนาะที่มักใส่แต่แต่มาฟินแลนด์ ของเขาซื้อมาแต่เมืองไทยส่งสีนี่มุเจ้าต้องจำได้ ของเด็กชายทิติวุฒินี่ สีคล้ายจังซี่ล่ะเพิ่นมักใส่หลาย มันขาดหมดแล้วบ่ ให้ข่อยเว้าพื้นลูกข่อยแหน่ ตอนไปไทยมาแล้วเนาะตอนนั้นไปสวิตเออไปร้องเพลงอยู่สวิต ไปสวิตมาหาแม่ มาหาแม่มันหาแม่คืนหนึ่ง มาฮอดนี่มานอนคืนหนึ่ง แล้วก็ ตอนบ่ายก็กลับ กลับไปสวิตสวิตไปเมืองไทย ฮู้ว่าวังใดมาฮอดพี่แล้วมานอนคืนหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้มีเวลาอยู่หลาย ข่อยไปรับสนามบินบ่ฮึข่อยบ่แน่ข่อยจำบ่ได้ เออแล้วที่นี่จังไหนแม่ แม่กางเกงไอ้ตัวนั้นยังอยู่ไหมว่าซั่นกางเกงตัวใดอีก สีเขียวๆอันแหมอันขาข้างหนึงสั้นขาข้างหนึงยาวหั่นน่ะ จังไดโอ้ยบิ๊กจะสิเอาไปนั่นอยู่ติเอาไปเอาไปจะไปทำวิดีโอว่าซั่น โอ้ยใครแต่แม่ยังบ่ทันได้ถิ่มเนาะบิ๊กเนาะแต่ตัวบิ๊กน่ะเป็นคนแต่งตัวตลอดเป็นคนเนียบเป็นเด็กชายเนียบ อืมเป็นคนที่แบบ ต้องใส่แบบ เขาสะอาดสะอ้าน บิ๊กอะ บ่เรื่องสะอาดสะอ้าน เครื่องล้างจานอยู่นี่เนาะมันก็มีอุณหภูมิความร้อนฆ่าเชื้อเนาะ ก็ใส่แก้วใส่จานใส่ช้อนอิหยังก็ซ่างแม่นี่ล้างจานแล้ว ดึงออกมามันก็ยังร้อนปล่อยให้เย็น แม่ก็สิเอาไว้สั่นเด้จานแก้วแต่เขาอยู่นี่เว้าเว้า เรื่องเก่าเว้าใหม่คือใหม่ จานหั่นน่ะจานแก้วก็ซ่างแก้วนี่โดนความร้อนมาแล้วเขาบ่แล้ว ถ้าเยี่ยมมาแม่เอาใส่ไอ้ตู้ไว้ ก็เอาแก้วในตู้มาแล้วก็มาล้างใหม่ แม่ว่าแม่ล้างแล้วบิ๊กไม่เอาต้องล้างด้วยมือตัวเอง ผู้ใหญ่บ้านสะอาดหลวงอนามัยหลวง อนามัยหลวง ป้าข่อยสิบ่ได้เห็นนั่น ลูกชายหล่ากับลูกสาวหล่า ทั้งหมดน่ะสี่สี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์อยู่บ้านในซื้อมันก็ดีอยู่แต่มันก็บ่ได้ว่าดีเด้เป็นจังซี่เป็นฟุ้งซ่านเด้กว่าสิค่ำสิมืด แต่ไปเฮ็ดงานบ่ได้เขาให้อยู่ก็อยู่ โรนี่ก็ใหญ่ส่ำลูกสาวข่อยเนาะโรนี่ โรนี่ เกิดปีเดียวกัน โรนี่อ่อนกว่าอยู่ บ่แม่น ตอนนี้บ่แม่นสองเดือนสามเดือนบ่บ่แน่ใจคิดว่าเสื้อนี่พวกนี้มาจากไทยบ่ฮึ คิดว่าเด้ คิดว่านะ อันใดใส่ได้ก็ให้เขาเลือกเอาแต่ว่าอันใดคืออันใดเขามัก ถ้าอันใดเขามักข่อยก็สิจัดการใส่ตู้เหลืองพี่ติ๊กก็ได้บุญไป ได้บุญนำข่อยนำได้บุญนำตู้เหลืองนำ พี่หาน โอ้รุ่นนี้ว่ามันใหญ่โพดติ ตัวผ้า โอ้นี่ใหญ่เร็วเด้โลนี่ใหญ่ได้ใหญ่ได้แม่ได้พอ
Miksi Weleda? Koska rakastan kaastumista.
Ultramax-systeemi. Mikrokuidut puhdistavat tehokkaasti. Paina nappia, huuhtele ja puhdista.
ถ้าลูกมาบ่แม่นหยังดอกเก็บไว้ก็เฮาก็บ่ได้ใช้ประโยชน์เสียดายเด้อยากขนไปไทยแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปถึงเฮาไป เฮาก็ขนไปบ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
Prosenttia testaajista ihastui Nivean hellävaraiseen puhdistusgeeliin.
อันใดพ่อถิ่มลงตู้ได้ก็ตู้ตู้เหลืองได้ก็ถิ่มไปจังซี้นะเอาไปใส่บ่แม่นถิ่มหมายถึงว่าเอาไปลงไว้แหละเขาเจ้าก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อจั่งซี้นะ ข้อยก็จ่มของข้อยซั่วสิค่ำมื้อค่ำเว็นเด้อมื้อนี้ฮอดแต่บ่ได้นอนเว็นจักเป็นหยังปกติสิมักนอนเว็นเด้วันหยุดนี่ ฮอดแต่บ่นอนเว็นเลย ขอบคุณพี่ติ๊กกี้ฟินแลนด์มากนะคะ
Tutustu ja koeaja
เว้าพื้นว่าพี่ติ๊กหั้นน่ะ ข้อยบอกว่า เจ้าเฮ็ดขนมเฮ็ดอิหยังน่ะเจ้าไม่ข้อยกินแหน่ข้อยไปขี่รถไปหาบ่ได้ย้านย้านข้อยแฮงจักย้านอิหยัง บ่บ่บ่ซั่นเซาจั่งกินซั่นโอ๊ยข้อยบ่แม่นปอบเด้ซั้นดอก
Puhtaasti kotimaistuutettu.
แค่นี้แหละค่ะบ่นแล้วค่ะวันนี้บ่นหลายรอบแล้วนะคะ